สำหรับเรื่อง TOF เนาะหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับโรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิดกลุ่มเขียวนะคะ ซึ่งโรคหัวใจในเด็กเนี่ยมันยากสำหรับเรามาก แต่ว่าเราอ่ะก็จะพอเก็บตัว keyword หลักๆ เพื่อไปตัด choice เอานะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าอะไรบ้างที่เราจะเก็บใส่กระเป๋าเพื่อไปตัด choice เนาะอ่ะมาดูกันว่า TOF เราจำว่า T เทา T เทาก็คือแบบมันเขียวมันเทามันม่วงไปแล้วเด็กอะประมาณนั้นนะคะ ก็ในกลุ่มโรคหัวใจพิการตั้งแต่กำเนิดอะหรือว่า cyanotic heart defect เนี่ยมันจะประกอบด้วยความผิดปกติ สี่ หลักใหญ่ๆนะคะ ก็คืออ่ะอย่างรูปนี้เนาะก็คือปกติหัวใจเรามันก็จะไหลเวียนจากบนขวาล่างขวาไปปอด ฟอกเสร็จปุ๊บเอาเลือดดีกลับมาบนซ้ายล่างซ้ายแล้วก็อ่าหลอดเลือดแดงแล้วก็ไปเลี้ยงร่างกายใช่ไหมคะ แต่ทีเนี้ยสำหรับเด็กที่เขาอ่ะเป็น TOF เนี่ยเขาจะมีความผิดปกติหลักๆ สี่ จุดเลยนะคะ มาดูฝั่งนี้ ตัวแรกก็คือด้านล่างขวาของเขาเนี่ยมันจะโตหนาเนาะอืมทำให้การบีบตัวมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ ต่อมาอันที่สองตัวหัวใจห้องล่างอ่ะมันรั่วเข้าหากันทำให้เลือดอ่ะมันมาผสมโรงกัน จุดที่สาม pulmonary มันตีบ หรืออ่าภาษาอังกฤษเรียกว่า pulmonary stenosis นะคะ พอมันตีบอะเลือดที่เราเอาเลือดที่ได้รับการใช้มาแล้ว เราจะเอาไปฟอกที่ปอดใช่ไหมคะ กลายเป็นว่าพยายามที่จะดันขึ้นไปไม่ได้ มันก็ท้นท้นมาทำให้ล่างขวา มันก็ทำงานหนัก มันก็โตขึ้นเรื่อยๆเนาะ ทีนี้จะเอาเลือดกลับไปฟอกก็ไม่ได้ มันต้องใช้แรงบีบจำนวนมาก แล้วมันบังเอิญตัว aorta ค่ะ มันก็มาวางผิดตำแหน่งมาจ่อรอรับตรงรูรั่วพอดี กลายเป็นว่าแทนที่ aorta น่ะ มันจะเอาเลือดแต่เฉพาะเลือดดีๆ ไปเลี้ยงร่างกายเรา ฉันก็รวมไปหมดเลย เอาเลือดไม่ดีด้วยหรือไม่ใช่เลือดไม่ดีสิ ก็คือเลือดที่มันผสมกันนะเนาะ ก็ทำให้เลือดที่จะไปเลี้ยงร่างกายเราอะมันออกซิเจนมันต่ำ อันเนี้ยก็คือ สี่ จุดหลักๆ ที่เด็กเขาเป็น ทีนี้พอเด็กเขาเป็นอะอะไรที่เป็น keyword หลักๆ เขากลัวมากที่สุดก็คือ เรื่องเขียวฉับพลันหรือว่าเลือดไปเลี้ยงร่างกายไม่เพียงพอนั่นแหละ เรียกว่า hypercyanotic เนาะหรือว่า test spell นะคะ สิ่งแรกหรือ first priority ที่จะต้องทำเลยเมื่อเด็กเขียวนะคะ ก็คือจับเด็กนั่งท่าถ้าคือถ้าเด็กโตก็ให้เขา squat ได้ หรือว่าถ้าเป็นเด็กเด็กเล็กแรกเกิดอะไรเงี้ยเราก็จะให้จัดท่าเป็นอ่า knee chest position นะคะ knee chest position เนี่ยมันจะช่วยอะไร มันจะช่วยให้ไปเพิ่ม เพิ่มแรงดันในระบบไหลเวียนเลือดเนี่ยไปให้บีบเลือดไปที่ปอดมากขึ้นเนาะแล้วก็บวกกับให้มอร์ฟีนทำให้แบบ เหมือนลดการทำงานของหัวใจประมาณนั้นนะคะท่านี้แหละต้องจำอืมก็คือถ้าสมมุติเด็กเขียวมาหรือเจอคำว่า test bell ปุ๊บ สิ่งแรกที่พยาบาลจะต้องทำอ่ะจับนั่ง squat หรือว่า knee chest position อ่ะตอบไปเลยประมาณนี้นะคะ โอเค เมื่อกี้เนาะ TOF ก็หลักๆมีประมาณ สี่ อัน ก็ใครมีเทคนิคอะไรก็ไปหาวิธีจำเอา แต่ว่าเราก็จะ ประมาณนี้แหละ ถามว่าจำได้หมดไหมก็ไม่หรอก ก็จำอ่ะหนึ่งมีด้านล่างรั่ว สองอ่าเรียกว่า วี เอส ดี เนาะ ventricular septal defect นะคะสอง pulmonary stenosis ก็คือลิ้น pulmonary น่ะ มันตีบ ตัวที่สาม overring aorta เนาะหลอดเลือด แดงใหญ่ของเราเนี่ยมันวางผิดตำแหน่งอยู่ผิดตำแหน่งไปหน่อย สี่ right ventricle hypertrophy นะคะ ก็คือ อผนังหัวใจห้องล่างขวาเราเนี่ย มันโตเนาะ ทีนี้อาการหลักๆอ่ะมันจะมี สี่ ซี นะคะ สี่ ซี หลักๆมีอะไรบ้างแน่นอน TOF เขียวเทาเราเนี่ยใช่ไหม ก็คือ หนึ่ง มี cyanosis เขียว สอง เด็กแบบดูแบบไม่สุขสบายหงุดหงิด irritability นะคะ หรือว่า cabinet เนาะ สาม อ่า clubbing clubbing finger นะคะ ก็คือพวกอพอเด็กขาดออกซิเจนเป็นเวลานานอ่ะ นิ้วเล็บนิ้วมันจะปุ้มนะคะ ต่อมา crouching คือเด็กเขาจะมีท่าเฉพาะของเขาแหละ ถ้าเขาเหนื่อยเขาก็จะอยู่ในท่าที่แบบนั่งยองๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ complication ที่อาจจะพบได้ในเคสนี้นะคะ แน่นอนก็เคสนี้ออกซิเจนไปเลี้ยง น้อยนะคะ เขาก็จะเกิดเป็น chronic hypoxia ทีนี้พอร่างกายเรามันขาดออกซิเจน นานๆน่ะ เป็น chronic ใช่ไหม เขาก็จะผลิตตัวเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้น พอผลิตเพิ่มขึ้นอ่ะ มันก็จะทำให้ตัว red blood cell มากขึ้น เกิดเป็นตัว polycythemia ก็คือเลือดมันข้น ทีนี้เลือดมันข้นเรากลัวอะไรมากที่สุด ก็คือกลัวเกิดอ่า thromboembolic นะคะทำให้เกิดอะไรก็พวก stroke พี อี หรือว่าถ้าไปอุดหัวใจก็เป็น เอ็ม ไอ ประมาณนี้นะคะ ต่อมาเด็กเขาก็จะมีเรื่องการเจริญเติบโตต่ำกว่าเกณฑ์เนาะ failure to thrive แล้วก็อาจจะเกิดเป็น heart failure ได้ ทีนี้ heart failure เขาอาจจะให้แต่อาการมาเนาะ เรามาดูอาการ heart failure กันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น diaphoresis พวกเหงื่อแตกอะไรเงี้ยค่ะ hypotonia บวมตามหน้า periorbital edema เนาะ แล้วก็urine output ลดลง ตัวเย็น cool ซีดพอนะคะ แล้วก็ poor weight gain เนาะ ตัวสุดท้ายพอลิ้นหัวใจการไหลเวียนมันผิดปกติ มันก็อาจจะทำให้เกิด infect ได้ เกิดเป็น infective Endocarditis นะคะ หรือว่า ไอ อี เนาะโอเค ดังนั้น keyword หลักๆ ที่เราจำก็คือ TOF ก็คือโรคเขียว ทีนี้พอเด็กเขียวคำศัพท์ที่เขาจะออกให้เราก็จะคือ hypercyanotic เนาะหรือว่า test fail ทีนี้สิ่งแรกที่จะต้องทำคืออะไรก็คือจัดท่าเด็กนะคะ knee chest position หรือว่า squat position นะคะ แล้วมันจะมีคำถามอีกว่าคำแนะนำเป็นข้อ SATA นะคำแนะนำใดต่อไปนี้ที่เราจะแนะนำต่อ parent หรือผู้ปกครองเนาะ อันแรกก็คือ offer pacifier หรือว่าอีจุกนมหลอกอะค่ะ เวลาที่เด็กกำลังจะร้องให้ใช้จุกนมหลอกไปเลยคำศัพท์ตัวนี้แหละ pacifier อะไรเนี่ยนะ แล้วก็ต่อมาตัวที่สอง encourage small หรือ frequency feeding ก็คือให้เด็กกินน้อยๆ แต่บ่อยครั้ง ตัวที่สาม promote a quiet period on waking in the morning ก็คือพยายามจัดสถานที่ให้มันเงียบสงบไม่ให้เด็กเขาตื่นหรืองอแง คือหลักๆเคสเนี้ยอย่าทำให้เด็กร้อง อืม ประมาณนั้นนะคะ ต่อมาก็คืออาจจะเพิ่มความอบอุ่นใส่เสื้อผ้าให้เด็กเนาะ แล้วก็ห่มผ้าพวก blanket อะไรพวกเนี้ย แล้วก็พยายามถ้าแม่อ่า intervene ก็คือเข้าไปแทรกแซงทันทีนะคะ ถ้าแม่จะทำให้เด็กร้องอะไรอย่างเงี้ย หรืออ่าเราเวลาที่จะทำหัตถการเจาะเลือดอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบห่อตัวเด็กทำให้เด็ก comfort ไม่ให้เด็กร้องอะไรพวกนี้นะคะ ประมาณนั้นเนาะ